โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ร่วมฉลอง Pride Month จัดตั้งทัพ Pride Clinic ส่งมอบการดูแลเชิงสุขภาพแบบ Lifetime Value ให้กับกลุ่ม LGBTQ+ โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ผนึกกำลังทีมแพทย์ด้านฮอร์โมน และศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เปิดตัว Pride Clinic เพื่อส่งมอบการดูแลเชิงสุขภาพในระยะยาว Lifetime Value แก่กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อให้มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพ ตามความต้องการเฉพาะบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนทางกายภาพ ไปจนถึงการผ่าตัดเปลี่ยนเพศ ด้วยการบริบาลมาตรฐานบำรุงราษฎร์และความปลอดภัยสูงสุด และงานนี้เหล่านักแสดงที่มาร่วมในงาน อาทิเขื่อนภัทรดนัยเศรษฐสุวรรณ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น และเกรซนวรัตน์เตชะรัตนประเสริฐ ได้เปิดใจถึงกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ด้วย
นะฮะสำหรับแขนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนตัวแขสำหรับ Pride Clinic เนี่ยแขไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ถามว่าเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย แล้วก็เป็นคลินิกแรกนะฮะที่แขได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ในประเทศไทย แขรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะ LGBTQ+ นะฮะเป็นเรื่องราวดีๆของทั้งเขาเรียกว่าทั้งสังคมเราเลยก็ว่าได้ เพราะปกติสังคมทุกวันนี้แขบอกก่อนเลยว่าความเป็น LGBTQ+ เนี่ยมันใกล้ตัวเรามาขึ้นทุกวัน พ่อแม่เนี่ยอย่างที่บอกแหละ อาจจะทราบเพศลูกแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยพอลูกเติบโตมาเราไม่รู้ว่าอะไรคือความต้องการของเขา เพราะฉะนั้นแขว่าไม่ต่างอะไรจากการที่เราเช็คว่าเอ้ยลูกเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า และเราเตรียมมือ ที่จะพร้อมรับกับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับ Pride Clinic แขบอกแขมองเลยนะฮะว่า สำหรับ Pride Clinic แขมองเลยว่านอกจากจะเป็นที่ที่ LGBTQ+ เนี่ยสามารถรู้สึกเข้ามาแล้วก็อุ่นใจในการปรึกษาสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะ พูดคุยกับจิตแพทย์เอ่ยหรือว่าบางคนที่อาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในเพศสภาพที่ตัวเองเอ่อเขาเรียกว่าต้องการนะฮะเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปเนี่ยแขว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่ามีที่ที่หนึ่งที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ดีใจที่สุดเลยนะฮะสำหรับมีที่ที่ เอ่อเขาเรียกว่า ขออนุญาตใช้เพศปกติทั่วไปนะฮะชายหญิงเนี่ยที่ต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับ LGBTQ+ เนี่ยหรือว่าพ่อแม่เนี่ยที่ต้องการความรู้เรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะแม้กระทั่งนะฮะครูบาอาจารย์นะฮะที่ต้องการเนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ+ เนี่ยแค่ว่าเราสามารถมาที่นี่แล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากที่นี่ได้ฮะตอนนี้นะฮะก็มีละครนะฮะเล่รับสลับร่างนะฮะทางช่องสามนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็มีรายการนะฮะก็มีวาไรตี้โชว์เกมโชว์นะก็สามารถติดตามได้แล้วก็อัปเดตผลงานแขได้ผ่านทาง Instagram รัศมีแขฮะอ๋อมีความสุขมากฮะกับกับสามีนะฮะแล้วก็นอกจากความรักของสามีที่มีความสุขแล้วนะฮะหลานๆนะฮะก็โตกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีหลานตั้งแต่อายุปกป้องนี่ก็จะเล็กสุดสองขวบนะฮะจนถึงเอ่อสิบแปดขวบนะฮะซึ่ง ทางแขกับสามีเนี่ยได้มีความสุขที่สุดนะฮะได้ในการที่ได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะฮะให้เด็กๆพวกนี้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราเองนะฮะในการแสดงความรักต่อเขาเพราะฉะนั้นความรักของแขถ้าคนจะถามมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะมันเป็นครอบครัวฮะมันมันมันใหญ่มาก <laughs> แล้วก็เป็นครอบครัวแล้วก็เราทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะฮะกับตรงนี้ดีแล้วก็ภูมิใจมากๆนะที่หลานๆทุกคนนะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเวลาเข้าไปใช้ชีวิตข้างนอกเขาได้รู้จักเรียนรู้แล้วก็ให้เกียรติคนรอบข้างมากขึ้นเขาได้ให้เกียรติคนที่แตกต่าง จากเอ่อเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากตัวเขาเองครับ
ครับสำหรับเขื่อนนะครับเขื่อนเห็นเสื้อผ้าเป็นผ้าชิ้นชิ้นหนึ่งที่เขาบังเอิญตัดเป็นหรือตั้งใจตัดเป็นทรงนี้สีนี้แบบนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเขื่อนเลือกเสื้อผ้าเขื่อนเห็นเสื้อผ้าวัตถุจริงๆครับเพราะสำหรับเขื่อนแล้วเสื้อผ้าเขาไม่ได้มี autonomy เสื้อผ้าเขาไม่ได้มีความคิดเพราะฉะนั้นสำหรับเขื่อนเสื้อผ้าไม่มีเพศครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใส่กระโปรงใส่กางเกงใส่สูทเขื่อนเป็นคนแต่งตัวแบบให้เกียรติความรู้สึกตัวเองค่ะอันนั้นก็เป็นสไตล์ของเขื่อนค่ะ ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ สอง เรื่องนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง ก็อยากฝากเรื่อง My Body My Choice นะครับ ร่างกายของฉัน ฉันเลือกเองนะครับ ก็เหมือนเขื่อนเลย อยากใส่กระโปรงสั้น แต่ว่าไม่โกนขนขา อยากเอ่อไว้ขนใต้แขนก็คือเป็น My Body My Choice ร่างกายของฉัน ฉันเลือกเองนะคะ และอันที่สองเลยก็ขอฝากเรื่อง แอล จี บี ที คิว plus plus community ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้อนรับตัว G ที่เป็นตัวเกย์แล้ว หรือว่าต้อนรับ transgender woman แล้ว เราอย่าลืมต้อนรับตัว alphabet อื่นนะครับ เช่นตัว L ตัว B ตัว T transgender man หรือตัว Q และ plus plus ด้วยนะคะ อาจจะฝากตรงนี้ด้วยค่ะ คือต้องบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ประทับใจแล้ว ประทับใจที่เอ่อ diversity เขา diverse มากครับผมในเรื่อง service ที่เขา provide ให้ อันที่ สอง ก็อย่างที่บอกไปครับผมก็อยากให้เรื่อง mental health เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญด้วยครับผม แล้วก็อาจจะขอฝากตัวกับบำรุงราษฎร์ด้วยนะคะ <laughs> ได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว plus community นะครับเขื่อนก็ฝาก Instagram เขื่อนดนัยแล้วก็ช่อง YouTube เขื่อนดนัยด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน รอติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เกรซนวรัตน์เตชะรณประเสริฐครับผม จริงๆแล้วเกรซรู้สึกรู้สึกดีมากที่อ่าคุณหมอทุกคนได้พูดถึงทัศนคติทั้งด้านการดูแลทางจิตใจ แล้วก็ทางร่างกาย แล้วก็ทั้งเด็ก แล้วก็พ่อแม่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกรซว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการดูแลทางการแพทย์ครับผมก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคน คือจริงๆแล้วพอพอการเปิดคลินิกขึ้นมา หรือการได้ยอมรับทางการแพทย์ขนาดเนี้ยครับ มันก็คือก้าวใหญ่แล้ว แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองศึกษาดูว่าทำไมมันถึงต้องการได้รับการดูแลขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นเกรซหน้าจอเนาะครับ แต่ว่าก็ยังมีทำงานเบื้องหลังอยู่บ้าง แล้วก็ทำงานออกแบบของตัวเอง ก็ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาก็จะฝากผลงานไว้ในอนาคตแล้วกันครับผม ขอบคุณครับ